Welcome back to the Global Fight Champion Challenge. Our fourth bout tonight, Thailand takes on Laos. กลับมามันกันต่อกับ The Global Fight Champion Challenge ครับ มวยคู่ที่ 4 ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับนักชกไทย จะปะทะกับนักชกจากสปปลาว นักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวลาว ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่าย Empire Gym. Introducing our blue corner representing Laos, training out of Empire Gym with professional records of 49 fights and 35 victories. Ladies and gentlemen, please welcome เพชรพันธุ์แท้ Empire Gym.
The Global Fight.
Welcome your Laotian warrior fighting out of the blue corner, training at Empire Gym. 49 professional fights and 35 professional victories. Let's see for เพชรพันธุ์แท้ Empire Gym. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวจังหวัดลพบุรี ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่าย EUM Muay Thai Gym and his Thai opponent in the red corner coming from Lopburi Province, training out of EUM Muay Thai Gym with professional records of 40 fights and 21 victories. Ladies and gentlemen, let's see for มัจฉานุ EUM Muay Thai Gym.
The Global Fight.
And entering the ring right now is your Thai fighter, fighting out of the red corner, come from Lopburi Province, training at EUM Muay Thai Gym. Let's see for มัจฉานุ EUM Muay Thai.
เอาละครับท่านผู้ชมครับอดใจรอกันอีกนิดถัดจากคู่นี้ไปครับท่านผู้ชมจะได้ชมแน่นอนครับกับการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครับในรุ่นพิกัด 60 กิโลกรัมของแกรมสจวตครับนักชกเจ้าของตำแหน่งแชมป์ครับของ The Global Fight Champion Challenge ในรุ่นพิกัด 60 กิโลกรัมจากแคนาดาซึ่งวันนี้เขาจะให้เพชรใหม่สิทธิ์ป๋าแกะครับ นักชกไทยจากสระบุรีเป็นผู้ท้าชิงแต่ตอนนี้ท่านผู้ชมครับเรามาชมคู่ที่ 4 ของรายการครับเป็นการเจอกันระหว่างไทยกับประเทศสปป.ลาวครับมุมแดงครับมัจฉานุ EUM มวยไทยจากลพบุรีครับจะเปิดศึกปะทะกับเพชรพันแท้เอ็มพลายยิมจากสปป.ลาวครับ
มาดูนักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับเพชรพันแท้เอ็มพายยิมครับ จากสปป.ลาวครับปัจจุบันในวัย 17 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตร สถิติการชกที่ผ่านมาชนะ 35 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 13 ฟอร์มหลังที่โชว์เอาไว้ที่แม็กมวยไทยชนะน็อกยกที่ 2 ต้นศักดิ์ฟีระยองและมาสะดุดแพ้ให้กับต้นเพชรโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาครับ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอ็มพายยิมในสปป.ลาวครับ มีคุณสมหมายเอ็มพายยิมเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ ส่วนนักชกทางด้านมุมแดงครับ มัจฉานุ EUM มวยไทยชื่อจริงชื่อนายธนพัฒน์ราชวงศ์จากอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับปัจจุบันในวัย 17 ปีส่วนสูง 168 เซนติเมตรสถิติการชกที่ผ่านมาชนะ 21 เสมอ 4 แพ้ 15 ฟอร์มหลังที่โชว์เอาไว้ที่แม็กมวยไทยครับเสมอกับจตุรัสซับปีดาเอาไว้ครับ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย EUM มวยไทยมีทางด้านเอกภพ ปุ๋ยโฟร์แมนครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้มุมแดงเลยครับได้เอกภพ ปุ๋ยโฟร์แมนหรือว่าเอกภพตลาดน้ำสี่ภาคเลยครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับลูกศิษย์อย่างมัจฉานุ เอาละครับไทยกับสปป.ลาวครับยกที่1ครับถัดจากคู่นี้ได้ดูแน่นอนครับแกรมสจวตจากแคนาดากับเพชรใหม่สิทธิ์ป๋าแก่ครับในการป้องกันตำแหน่งแชมป์60 กิโลกรัม
เอาเลยครับสูงยาวเข่าดีด้วยกันทั้งคู่ครับ เป็นประเภทรูปร่างดีครับขยับเข้าหากำปั้น 1-2 ทักทายครับแข้งซ้ายตาม ทางด้านเพชรพันแท้ขยับเข้าหาครับเจอมัจฉานุกระแทกด้วยซ้ายและเติมด้วยขวา
พยายามจะขยับครับเล่นงานไปที่ฐานล่างครับเพชรพันแท้3คู่ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าจบลงเพียงยกที่2เท่านั้นครับ เอาละครับจับตาดูดีครับวันนี้ The Global Fight ต้องบอกว่าลุ้นระทึกจริงครับ และอย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้แล้วนะครับกับศึก แม็กมวยไทยเมกาจังหวัดขอนแก่นครับที่ว่าการอำเภอหนองเรือครับจังหวัดขอนแก่น มวยเริ่มการแข่งขันเนี่ยตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปและเริ่มถ่ายทอดสดครับ 1 ทุ่มตรงครับผ่านทางช่องสปริง 26 แล้วก็ทางออนไลน์ครับอย่าลืมส่วนใครที่ต้องการไปร่วมสร้างประวัติศาสตร์นะครับก็ไปกันได้ครับที่ว่าการอำเภอหนองเรือครับจังหวัดขอนแก่น เข้าชมฟรีครับ
นั่นแหละฮะ
ยิ่งใหญ่แน่นอนครับทั้งแสงสีเสียงสุรการแล้วก็คู่มวยมันๆอีกเพียบครับ
ถือว่าอัดแน่นเต็มอัตราศึกครับที่ขอนแก่นในวันพรุ่งนี้ครับ บนเวทีครับแข้งซ้ายมาแล้วครับทางด้านเพชรพันแท้ ขยับเข้าหาครับเป็นมวยขวาที่ซ้ายหน้าออกได้ดีเหลือเกินครับ โยกขยับเดินเบียดต่อครับ มัจฉานุก็ไม่ได้หนีครับขยับกระแทกด้วยซ้าย
เอาละครับกรรมการต้องเบรกเกมเรียกทั้งคู่มาเตือนเลยครับ ออกไม่ออกอาวุธกันไม่ได้ครับ ขยับเข้าหาทิ้งด้วยหมัดขวาครับเพชรพันแท้ แต่ว่าจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับมัจฉานุมีแข้งซ้ายหน้าสกัดเอาไว้ เอาละครับซ้ายหน้าของเพชรพันแท้ก็มีครับเตะแล้วพยักหน้าเลยครับ ท้าชวนครับแล้วก็เชิญชวน
เปิดขาดวลชวนแรกครับเจอศอกซ้ายแข้งซ้ายตาม เอาละครับเพชรพันแท้ขยับเข้าหาต่อยืนกันใกล้ๆครับ หาจังหวะทีบซ้าย
ครับพยายามจะสาดแข้งหน้าไว้ก่อนครับทางด้านเจ้าเพชรพันแท้ ขยับมาวัดระยะ วิ่งศอกซ้ายครับมัจฉานุเพชรพันแท้หวดคืน นี่ครับชิงไหวชิงพลิบครับอยู่ที่ความเร็วแล้วครับและระบบการตัดสินใจ เบียดเข้ามามัจฉานุผลักออกครับ
เอาละครับอาวุธใกล้เคียงกันครับผีผามเป็นลงไปแน่ครับ อาวุธแรงๆมีด้วยกันทั้งคู่ครับ ขยับเข้าหาต่อเจอทีบซ้ายทำลายจังหวะแต่ไม่สนครับเพชรพันแท้อัดด้วยแข้งซ้าย
เอาละครับกำปั้นทุบมาอีกแล้วครับมัจฉานุ แกเหวี่ยงอัดเลยครับ เอาละครับเดินหน้าต่อครับเพชรพันแท้เหวี่ยงด้วยหมัดขวา มัจฉานุพยายามจะสวนด้วยหมัด 1-2 ครับ มายังไงคืนอย่างนั้นครับท่านผู้ชมครับเอาละครับทำเอาไว้วัดระยะต่อครับมัจฉานุเล่นงานไปที่ฐานล่างเพชรพันแท้เอาคืนครับ โอ้ยังไม่ผ่านระบบป้องกันตัวทั้งคู่นะครับ หมดยกที่1ครับพักกันแป๊บเดียวครับ
The Global Fight.
ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าบีบหัวใจกันเลยทีเดียวครับ สำหรับคู่ที่ 4 ของรายการครับในรุ่นพิกัด 56 กิโลกรัมระหว่างไทยกับสปป.ลาวครับนี่คือชมหน้าของมัชชานุ EUM มวยไทยครับนักชกจากลพบุรี วันนี้เจอกับงานหินเลยครับเจ้าเพชรพันแท้เอ็มพลายยิมจากสปป.ลาวในมุมน้ำเงินครับดูครับจังหวะฟันด้วยศอกซ้ายก่อนนะครับธนามัชชานุ เพชรพันแท้พยายามจะถีบก็โดนหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งเลยครับ เอาละครับบีบหัวใจครับยกที่ 2 ลุยต่อครับ
เอาละครับยกที่2มาเน้นที่วงในเลยครับทางด้านเพชรพันแท้วงในคีบได้พยายามจะใช้เหลี่ยมพยายามจะขึ้นคอเกาะได้แล้วตีด้วยซ้ายหมุนมาตีซ้ายอีกที มัจฉานุพยายามจะสู้ในเหมือนกันครับ มาตามกันต่อครับขยับเข้าหาเกมเริ่มเดือดเริ่มเร้าใจครับสับด้วยศอกขวาและด้วยแข้งขวาตามเพชรพันแท้
ไปเพศการได้การเสียอยู่แล้วครับท้าตีท้าต่อยครับเพชรพันแท้มัจฉานุต้องผลักออกมาเพชรพันแท้วางในซ้ายหน้าแล้วบวกด้วยหมัด เอาละครับดักเสียบเลยครับทางด้านมัจฉานุเพชรพันแท้จับนายฟันด้วยศอกขวาก่อนครับแล้วทิ้งด้วยหมัด 1-2 อีกแล้วครับโอ้ยเร่งเกมนะครับทางด้านเพชรพันแท้
เอาเลยครับยกนี้2มาแรงเหลือเกินครับขยับเข้าหาอัดด้วยแข้งขวาเจอกับปั้นบวกเหมือนกันครับ
เรียกว่าต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับ ฟันด้วยศอกซ้ายบ้างครับทางด้านมัจฉานุเพชรพันแท้ไล่จี้เข้ามาวางด้วยซ้ายหน้าอัดลำตัว คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับการเจอกับทางด้านเจ้าเพชรพันแท้ครับ
เอาเลยครับต้องคิดเร็วทำเร็วครับไปตัดสินใจลีลีรอรอไม่ได้ครับกำปั้นมาแล้วครับเพชรพันแท้แย่ด้วยซ้าย ขยับเข้าหาต่อเจอแข้งขวาของมัจฉานุบวกกับปั้นขวาไปศอกขวามา ไปอีกแล้วครับ เล่นเกมเต็มสูบครับ
เอาละครับ ไล่จี้เลยครับตีด้วยซ้ายมัจฉานุบิดกระชากตีคืน เอาละครับวางแข้งซ้ายบ้างครับมัจฉานุ เอาละครับเข็นมาจนถึงหน้าบ้านของมัจฉานุก็ต้องเบียดออกมาครับจับนายเพชรพันแท้ตีขวา เอาละครับ มัจฉานุโอ้เจอเกมเร็วเล่นงานเข้าไปครับ
เอาละครับบุกเต็มสูบครับ โถมมาทั้งตัวฟันด้วยขวากำปั้นขวามาอัดด้วยแข้งขวาอีกที เอาเลยครับเริ่มมากไม่ทันแล้วครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับจับตาดีๆครับเกมคู่นี้ดูเดือดเลยครับ มาครับตบซ้ายเติมหมัดขวา ง้างมาหัวซ้ายหลุดไปครับทางด้านเพชรพันแท้เอาละครับ เริ่มช้าลงไปครับนักชกจากสปป.ลาวเป็นมัจฉานุที่เดินหน้าเสียบซ้ายเติมขวาครับ เอาละครับถีบด้วยซ้ายเอาไว้ครับมัจฉานุเสียบด้วยขวาตาม แล้วหักทิ้งเลยครับ โอ้จังหวะคัดมาดีครับจังหวะนี้ของทางด้านมัจฉานุ
เบียดเข้าหาต่อมัจฉานุเก่งกำปั้นแล้วสวนด้วยกำปั้นขวาทีบขวาเจอศอกขวาบวก เพชรพันแท้บางแข้งเดินขยับออกแข้งซ้ายเจอขวาคืน เดินเบียดต่อเพชรพันแท้ ของในได้แล้วตีใช้เหลี่ยมแล้วกระซวกด้วยซ้าย
เอาละครับแทงขวาเข้ามาแม่จะไปผ่อนไม่ได้ครับเพราะว่ามัจฉานุแกรอที่จะแรงขึ้นมาอยู่ครับครับซ้ายหน้าของธนาเพชรพันแท้ มัจฉานุพยายามจะดักด้วยหมัดมาอีกแล้วครับหมัดชุดของธนาเพชรพันแท้จากสปป.ลาว เอาละครับปักด้วยศอกซ้าย มัจฉานุแม่ต้องเปิดตำราหน้าไหนแล้วครับเจอเกมเร็วแบบนี้เอาละครับเพชรพันแท้ตี โอ้ดุเดือดครับ
ประเภทคุณทีผมดีครับขยับเข้าหาต่อเพชรพันแท้โยกขยับสลับเตะด้วยขวาอัดด้วยซ้ายหมดยกที่2ครับ
The Global Fight.
โอ้บีบหัวใจจริงๆนะผู้ชมครับ แต่ว่านี่คือ The Global Fight Champion Challenge ครับในคู่ที่ 4 ของรายการพรุ่งนี้เราไปบีบหัวใจกันต่อครับกับ แม็กซ์มวยไทยเมกาจังหวัดขอนแก่นครับที่ว่าการอำเภอหนองเรือ ต้องบอกว่าไปร่วมกันเถอะครับไปร่วมสร้างประวัติศาสตร์และความยิ่งใหญ่ของเราครับ เป็นสักขีพยานในการถ่ายทอดสดจากที่ว่าการอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นไปทั่วทุกมุมโลกด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นหรือว่าพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง ก็ไปช่วยกันที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ประกาศศักดาให้ขอนแก่นครับไปสู่ระดับโลกร่วมกันกับแม็กมวยไทยเมกาขอนแก่นแต่ตอนนี้บนเวทีลุยกันต่อครับ
ลุยกันต่อครับ3 นาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายครับ เอาละครับคู่ที่4เติมต่อเป็นพันแท้ขยับเข้าหาเน้นวงในเป็นหลักแล้วครับนาทีนี้
เอาละครับ ไล่ต่อเลยครับไม่มีใครยอมใครครับ
เอาละครับประเภทระฆังดังขึ้นก็เดินใส่กันแล้วครับคู่นี้ครับ เต็มอัตราศึกอัดด้วยแข้งซ้ายขยับเข้าหาตบด้วยขวาเจอศอกขวาบวกครับมัจฉานุ เกี่ยวได้ขยับอัดด้วยแข้งซ้ายเพชรพันธุ์แท้เดินเกมเร็ว
โอ้ดูกันท่านผู้ชมครับ หน้าประเภทไร้ตำราแล้วออกแบบไม่หยุดยั้งจริงๆครับเจ้าเพชรพันธุ์แท้ มัจฉานุตีด้วยซ้ายเหน็บเข้ามา แยกออกมาก่อนตั้งเกมกันอีกครั้งครับ
เอาละครับขยับเข้าหาต่อที่ขวาขยับสลับฟันด้วยขวาวงในไล่แขนแล้วเสียบไปที่มัจฉานุเดินขยับตั้งตำรารับแทบไม่ทันแล้วครับ
โอ้ยปิดบนโดนล่างครับครับฮุกขวาของทางด้านเพชรพันธุ์แท้วางด้วยแข้งซ้าย มัจฉานุกระแทกมาแล้วอัดคืนครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ หายใจกันทางไหนครับเนี่ย
เอาเลยครับตั้งแต่เริ่มยกที่3มายังไม่หยุดออกอาวุธกันเลยครับ ตามกันต่อครับแยกออกมากลางเวทีขยับเข้าหาเจอกับปั้นขวาของมัจฉานุเพชรพันธุ์แท้เดินสาวกับปั้นใส่ตบด้วยซ้ายเติมด้วยขวา
เอาละครับมีอาการซึมครับทางด้านมัจฉานุ ซ้ายหน้าของทางด้านเพชรพันธุ์แท้ วางด้วยซ้ายอัดอีกทีมัจฉานุช้าเลยครับ มากกว่าจะออกครับโดนทางหน้าเพชรพันธุ์แท้ออกไปก่อนครับตอนนี้เอาละครับซ้ายยัดเข้ามาฟันด้วยศอกขวาเติมด้วยหมัด โอ้หมัดชุดอาวุธเป็นชุดของทางด้านเพชรพันธุ์แท้ที่ทำได้ดีจริงๆครับ
ต้องยอมรับว่าการตัดสินใจของเพชรพันธุ์แท้ดีกว่านะครับขยับเข้าหากระทุ้งด้วยซ้ายเจอแข้งขวาของมัจฉานุมัจฉานุเบิ้ลแข้งขวาเหมือนกันครับ
โอ้ต้องเตะแล้วคาเอาไว้ก่อนครับทางด้านมัจฉานุ เอาละครับซ้ายไปขวามาครับ เสียบคืนครับทางด้านเพชรพันธุ์แท้โดนซ้ายของทางด้านมัจฉานุบ้างครับ โอ้ยดูครับลอยหน้าลอยตาโดนหมัดสาวเขาใส่อีกแล้วหายกันท่านผู้ชมครับนาทีสุดท้ายครับ
เอาละครับช่วงนี้ปีเร่งกองรัวยังไม่หยุดออกอาวุธครับขยับเข้าหาเร่งออกอาวุธกันทั้งคู่ ซ้ายประสานขวาวงในคีบได้เพชรพันธุ์แท้ดึงมาเจอมัจฉานุซอยครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ น่าสมกับการรอคอย The Global Fight จริงๆครับ นี่แหละครับซ้ายหน้าของมัจฉานุเพชรพันธุ์แท้ยังไม่หยุดเดินครับ อาจจะแข้งซ้ายตามเราพยายามจะเติมด้วยหมัดชุดครับไล่เข้ามาซ้ายยาว โอ้แกเตะนำมาก่อนครับแล้วมีหมัดเหวี่ยงเขาใส่เป็นชุดอีกแล้วครับ
เอาเลยครับเตะขวาต่อยขวามัจฉานุเดินบวกกับปั้นแข้งซ้ายวืดว่าเจอแข้งขวาลงโทษวงในคีบมาได้รุ่นมากับปั้นขวามัจฉานุแย่ด้วยซ้ายเติมด้วยซ้ายอีกที โอ
อย่าครับอ้ย่าแผ่วครับอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับมันคือสิ่งสำคัญ มัจฉานุเล่นงานมาบ้างครับซ้ายหน้าของธนาเพชรแท้ โอ้ยกับปั้นขวาของธนามัจฉานุเนี่ยทำได้เหมือนกันครับ และครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้สุดยอดและต้องปรบมือให้ท่านผู้ชมครับมันจริงๆครับในคู่ที่4ของรายการครับพิกัด56กิโลกรัมระหว่างธนาเพชรพันแท้เอ็มไพร์ยิมจากสปป.ลาวในมุมน้ำเงินครับกับมัจฉานุ EUM มวยไทยนักชกไทยจากลพบุรีครับ สุดยอดท่านผู้ชมแม่ต้องขอปรบมือให้เลยครับและที่สำคัญเนี่ยแฟนมวยในสนามแม็กมวยไทยตอนนี้ครับหลายพันชีวิตเนี่ยลุกขึ้นปรบมือให้กับทั้งคู่ครับ ดูหัวจิตหัวใจครับ ไล่เข้าใส่ก่อนเลยครับทางด้านเจ้าเพชรพันแท้ครับ นี่ครับกำปั้นขวา มัจฉานุก็พยายามจะหวดยัดคืนครับ โอ้ยอมกันได้ซะที่ไหนครับสุดยอดจริงๆครับนี่คือความมันระดับโลกนี่คือ The Global Fight ครับตอนนี้ไปฟังคำตัดสินบนเวทีครับ
หลังจากผ่านไปอย่างดุเดือดอีก 3 ยกครับ ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android. Super Bonus for Blue and Red Corner Max มวยไทย Mobile App.
มุมแดงและมุมน้ำเงินครับ รับรางวัลซุปเปอร์โบนัสไป Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw เสมอครับ.